สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับ Maximus 2 นั่นเอง ซึ่งเราก็จะมาต่อในโหมดเกมเมอร์นั่นเองนะผมนะ เดี๋ยวคุณจะได้รู้ว่าความอันตรายของโหมดเกมเมอร์มันคืออะไร ตอนแรกผมใช้ lightsaber นะ แต่พอผมรู้ว่าดาบคาตานะมันดีกว่า ผมก็ใช้คาตานะเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งผมอัดตอน 10 โมงนะครับผมก็เป็นเรื่องปกตินะเพิ่งตื่นเลยนั่นเองนะครับผมอัดตอนช่วง 10 โมงอยู่ที่คุณเห็นว่า 10 โมง 34ผมเพิ่งตื่นนะผมก็ประมาณนั้นแหละ เสียงก็เลยอาจจะแปลกๆหน่อยนะผมเพราะผมเพิ่งตื่นนั่นเองนะครับ ก็คลิป Maximus Part 2 ตั้งแต่ part ไอ4ขึ้นไปนะครับ part 3 part 5ขึ้นไปนี่ ผมอัดตอนเพิ่งตื่นนะส่วนที่เหลือผมอัดตอนคืนหมดเลยอัดตอนตี 2ตี 3นะผมนะ เพราะว่าผมนั้นอยู่ในห้องคนเดียวก็ผมก็จะแต่ว่าผมก็อัดโดยใช้ห้องเก็บเสียงเอานั่นเองนะ อะไรเนี่ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงที่ผมบอกว่ามันยากอะ โดยมีนกฮูกเข้ามาแทรกแซงการโจมตีมึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้ฮูกมึงเล่นอะไรฮูกไอ้เล่นมึงเล่นอะไรฮูกไอ้ฮูกมึงเล่นอะไรก่อนมึงเล่นอะไรฮูกแน่จริงมาต่อยกูมาดิ จริงก็มาเดี๋ยวกูดิฮูกว่าละเทคนิคการสู้กับฮูกครับผมก็คือไปซ้ายไปขวาไปเรื่อยๆ ไอ้ฮูกมึงอะไรเนี่ยฮูกนี่นะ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  นี่นะนี่นะนี่ไอ้ปล่อยไฟฟ้าปืนไฟฟ้าใส่หน้าผมอีกละ โหฮูกฮูกฮูกมึงก็โหดเหมือนกันนะฮูก โหดเหมือนกันนะฮูก ตายฮูก เล่นอะไรต้องหาว่าฮูกฮูกอ้าวเฮียกูจะตายละตายจริงๆละ อู้จะตายจะตายจะตาย ของกินของกินมีไหมมีแค่ชิ้นเดียว บ้านแปะเองดิ ไอ้กีกี้เหรออ้ายมันน้ำช่วยเฉยเลย เปียกเลยหนาวเลือดหนาวเลย เลือดลดไป10 หน่วยอ๋อโหทหารกับมอนเก็บกระเด็นมาเต็มเลย คิ้วโหดแล้วครับคิ้วโหดแล้วครับคิ้วโหดแล้ว เชียเนี่ยนี่ไงนี่ไง ขำเหรอวะขำเหรอวะ มึงขำเหรอมึงขำเหรอมึงขำเหรอขำเหรออ้าย มึงตีมันด้านหลังได้ไงมึงโกงอ่ะ ผมโดนเกรียน มันตีมาด้านหลังอ่ะมันโกงอ่ะ ซึ่งวิธีการเอาชนะไอ้นี่ก็ไม่ยากครับผมโดนไปเรื่อยๆโดนไปเรื่อยๆโดนไปเรื่อยๆ ตราบใดที่เลือดเราเยอะอยู่นะ กีกี้มึงจะตายหมดแล้วเพื่อนกีกี้มึงกำลังใกล้กีกี้มึงใกล้ตายหมดแล้ว โอ้ไกลเดียงแล้วกู ทหารช่วยกูด้วยทหารช่วยกูด้วย ช่วยผมด้วยทหารช่วยด้วย โดนตีทีกูเดี้ยงอ่ะกูเข้าเฝ้าพระอินทร์แล้วไปเฝ้าพระอินทร์ไปคุยกับรากมะม่วงอย่างนี้เลยผมไปคุยกับรากมะม่วงแล้ว เอ้ย ไปคุยกับรากมะม่วงไหมล่ะมึง ช่างแม่งอ่ะ ผมขี้เกียจมาใช้ไอ้ checkpoint บ่อยๆนะ มึงเล่นอะไรนะมึงเล่นอะไรกันเล่นอะไรกันโอ้โหพ่นไฟได้ด้วย แม่งเอ้ย แล้วกูไม่มีทหารนี่ไงประเด็นน่ะ ผมต้องเดี่ยวๆพวกมันหมดเลยเหรอ เดี๋ยวปืนไฟฟ้าตำรวจเนี่ยนะผมต้องเดี่ยวๆกับมันหมดเลยเหรอ เล่นอะไรตั้งไหนอ่ะเจอมาแล้วเจอมาแล้วเจอมาแล้วเจอนกฮูกละเจอนกฮูกละ ฮูกมึงเล่นอะไรฮูกฮูกมานี่เลยฮูก ปืนไฟฟ้าตำรวจเราอะปืนไฟฟ้าตำรวจเราเออ โอ้โหโหดมากเลยพวกฮูกเนี่ย พอไม่มีคนมาช่วยนี่แม่งโหดมากนะพวกเนี้ย โหดมากครับโหดมากเลยโหดมากผมเอามีดจ้วงๆมัน โหดกันมากเลยผมเอามีดจ้วงๆมันอยู่เนี่ยตอนเนี้ย พวกมันโหดกันมากเลยครับคุณดูดิทุกคนเนี่ย คุณดูผมดิเอามีดจ้วงๆมันอยู่เนี่ยโหดมากครับ ถ้ากูจัดการกีกี้ก่อนอะมันก็จะไม่มีกีกี้มาร่วมแจมใช่ไหมล่ะ เออ ไอ้นฮูก กีกี้ไม่ต้องมาครับกีกี้ไม่ต้องมาเยอะนะ อุ๊ย โชคดีที่กูมีโล่ไม่งั้นมึงโดนละ เอ้ยมึงตีกูมึงก็เจ็บด้วยนะคิดดีๆนะ นี่ไงแต่ว่าโล่ผมอะมันจะกันจำพวกอาวุธระยะประชิดได้ดีนะผม มึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ยฮูกตายละเหลือกิกกี้อยู่ตัวเดียว มึงเล่นอะไรครับมึงเล่นอะไรครับถามหน่อยโดราเจอเคซี่ดีเข้าไปหน่อย เอ้ยเล่นอะไรก็ไม่รู้กินกันหาเผื่อเจอของกินไม่มีแต่ว่ามียาก็ยังดีปะ ที่ผมบอกว่ายากหินจริงๆอ่ะแม่งก็ยากจริงเว้ย มึงเล่นอะไรเจ๊มึงเล่นอะไรเจ๊ถามหน่อย ตกไปน้ำไปตกน้ำไปเจ๊ เจ๊โดน damage มากกว่าอย่างอื่นนะผมตอนตกน้ำแสดงว่าเจ๊แกว่ายน้ำไม่เป็นหรือเปล่า ว่ายน้ำไม่เป็นอะว่ายเป็นผู้หญิงว่ายน้ำไม่เป็นได้ไงอะ เป็น ก็เป็นคนไม่ใช่เหรอครับเดี๋ยวผมต่อ combo ไปเรื่อยๆเลย คุณก็คงจะรู้ว่าผมซอยถี่ยับขนาดไหนนะครับดูจากการกดรัวๆเนี่ยผมก็รู้แล้ว ว่าผมนั้นถี่ขนาดไหนนั่นเอง โอ้เฮียเฮียบอสมาว่ะ โอ้ เออ ถ้าเราจับล็อกมันได้อะเกมนี้ก็ไม่ยากเลยนะผม เจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู ฮ่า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 พี่เด้อขำเหรอขำเหรอ ขำมีอะไรน่าขำวะ แฮะสู้ไม่ได้กูละกีกี้มาแล้วกัน สู้ได้จริงก็มาตัวตัวกูดิไอ้เหี้ยนี่ ให้กูมาต่อยกับกีกี้มึงทำไมนะฮะ ทหารชั้นล่างอะ รู้จักเปล่า ผมจะเป็นแน่จริงก็ส่งตัวบอสมาสู้ดิ เอ้ยนี่ไง ไม่ไหวแล้วครับผมไม่ไหวแล้วนะ ผมไม่ไหวแล้วนะคุณกล้าดูหมิ่นสิ่งชีวิตคนอย่างผมอย่างนั้นเหรอ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะกีกี้พวกนี้ โอ้ยโอ้ยตกน้ำแน่ เกรซี่ดีไหม กระจอก เป็นใช้เวลาดีบอสที่อย่างนานเลยด่านแรก คุณรู้เรื่องโหมดเกมเมอร์ว่ายากจริงนะ ถ้าผมเลือกการกันที่ดีกว่าเดิมเนี่ยผมอาจจะกันได้โดย no damage แต่ผมก็ไม่สามารถพลิกเกมได้โดยการไม่ใช้โล่เหมือนกันนะ เจสันวอฮีเหรอครับ เจสันวอฮีครับ TEE นะ อย่าเล่นตุกติกนะโว้ย กูเห็นหมดนะ ผมขอผ่านมาจุดนี้อีกรอบ โอเคนะผมก็ซัดพวกมันหมดแล้ว มึงพุ่งมาหา อาวุธเองนะเว้ย มึงหาอาวุธเองนะเว้ย ช่วยไม่ได้นะ ชอบพุ่งใช่ไหมก็ตายไปเพราะการพุ่งหาอาวุธของมึงเลยแล้วกัน เล่นเหี้ยอะไรหนา เล่นตั้งหนาว่าไอ้พวกผู้หญิงเลย ผู้ดีเขาต้องกระทืบผู้หญิงซ้ำเว้ยตอนสู้ผู้หญิง ผู้หญิงไม่หญิงมันไม่สำคัญเปล่าวะมันสำคัญที่ว่า พวกมันมีทางสู้กันหรือเปล่า ไอ้ราชาตบมือแป๊ะๆมาอีกแล้ว Checkpoint ยังไงแต่ checkpoint กูมาอยู่ตรงนี้อยู่ดีอะ อาจารย์ตบมือแป๊ะมาแล้ว เล่นอะไรฮะเล่นอะไรมึงเล่นอะไรเมื่อกี้ โอ้โหเฮียแม่งกูส้นตีนนะเนี่ย ได้ได้ได้เล่นงี้ใช่ไหมได้ครับได้ มึงเล่นกับกูงี้ใช่ไหมมึงเล่นกับกูงี้ใช่ไหมได้เดี๋ยวมึงเจอกู มึงเจอกูครับมึงเล่นกับกูอย่างเงี้ยมึงก็อย่ามึงเล่นกับกูอย่างเงี้ย มึงเล่นกับกูอย่างเงี้ยได้เดี๋ยวมึงเจอกูครับ ตบมือแป๊ะๆอะ ท่าตบมือแป๊ะๆเนี่ยกูเกลียดสุดแล้ว คือจะพุ่งกูชาร์จกูด้วยท่าตบมือแป๊ะๆของมึงเหรอครับกูเคยเล่นสายนี้ดีกูรู้ว่าท่ามือตบมือแป๊ะๆมันอ่อนแอ ที่สุดแล้วมั้งเตะต่อยยังโหดกว่าเลยอะ กระจอกอะไร ดีไอ้ โรแบงอีโกเก้มาดิครับ อีหนูเอ๋ย อีหนูเอ๋ยแน่จริงเข้ามาดิ กูโดนลุมว่ะ น่าสนใจดีนี่นะที่มาลุมฉันกันแบบนี้เลยนะ พวกแกคงจะว่ามีทางสู้กันมากเลยครับสินะ ที่มาลุมกันแบบนี้นะ ไอ้พวกไม่มีทางสู้ลุมกันอย่างนี้เลยเหรอฮะ คิดว่าการลุมของมึงจะทำให้กูสู้ไม่ได้ได้ยังไงวะ แค่อาจจะนะอาจจะ ไปยังไงซะโดยรวมมึงก็สู้กูไม่ได้อยู่ดี คิดจะมารอบหลังพี่เหรอน้องคิดจะมารอบหลังพี่เหรอน้อง คิดจะมารอบหลังพี่เหรอครับน้อง อย่าหวังเลยถ้ามึงคิดว่าจะรอบหลังกูได้เนี่ยอย่าหวังเลย อย่าหวังเลยถ้ามึงคิดว่าจะมารอบหลังกูได้ง่ายๆอ่ะมึงก็ เร็วไป100 ปีน้องเร็วไป100 ปีถ้าคิดจะรอบหลังผมอะ เร็วไป100 ปีครับเร็วไป100 ปีครับเร็วไป100 ปีครับผม เร็วไป100 ปีครับผมมา let's go เลยครับเร็วไป100 ปีนะเร็วไป100 ปีนะคุณรู้ตัวไหม ว่าแม่งเร็วไป100 ปีนะครับที่คุณจะมารอบหลังผมเนี่ย คราวหลังก็ถ้าจะรอบหลังคนอื่นอ่ะหัดดูซะมั่งว่าเขาเป็นใครนะ ถ้าเขาเป็นคนอย่างกูเมื่ออย่างว่ามึงจะรอดอ่ะ ราชาแห่งไฟอ่ะ เฮ้ยเอ้ย อุ้ยโหดขึ้นเหรอโหดขึ้นแล้วไงอ่ะ โหดขึ้นแล้วไงถ้าใจมันอยากจะซัดอ่ะรู้ตัวป่ะ ก็แค่ตั้งป้อมแล้วตีไปเรื่อยไม่ยาก ถ้ามันนั้นจะพยายามจะมาทลายป้อมแล้วแค่เปลี่ยนฝั่ง เปลี่ยนฝั่งที่เราอยู่แค่นั้นเอง ตัวนี้ไม่ยากอยู่แล้ว กล้าดียังไงมาทลายป้อมที่ผมนั่งสร้างขึ้นมาตั้งนานนะ ไม่ขนาดนั้นหรอก พี่ใหญ่มึงคิดว่ามึงเก่งมากเหรอวะ แตกหนึ่งละ มาดิพี่ใหญ่อะพี่ใหญ่อะมึงตัวดีเลยตัวพี่ใหญ่เนี่ย เป็นอะไรนักหนาวะ เป็นอะไรนักหนาวะหืม กาจอฮ่าฮ่าฮ่า ไร้ค่าวะ รู้ว่าไม่โหดก็อย่ามาสะเอะมาสู้กับพี่นะน้อง อร่อย
You looking to buy?
อะไรดอกกิงจูเวกายเย็น
Thank you. Thank you.
ก็นะผมนะ ก็สำหรับ Maximum part นี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงนี้ครับผม ไว้ตามกันใหม่ part หน้านะครับผม บ๊ายบายครับ